วนตัวก็เครือข่ายผมก็ทางศิลปวัฒนธรรมแล้วก็หนังไทยเนี่ยก็รู้จักกันแล้วก็ได้ทราบถึงชื่อแล้วก็ผลงานของพี่นัทกิ่งจันทร์ไว้นะครับวันนี้ดีใจที่มาเจอก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
You can click subscribe, share, and ring the bell to make new clip notifications.
ก่อนชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งและแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ
This content is general audience, and all ages admitted.
รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะกับทุกเพศทุกวัย
ก็มนัสกิ่งจันทร์ครับ ปีนี้ก็อยู่กับหนังไทยมาตั้งแต่ แต่จำความได้นะครับ แต่ว่าเพิ่งจะ ออกนอกพื้นที่ ออกนอก จออย่าง ออกนอก
นอกสถานที่ออกนอกจอ
จอ จอจอคอม เพราะว่ามีเวลามากขึ้นเนื่องจากเกษียณอายุราชการไปแล้วก็ ไปเยี่ยมลุงเล็กที่ บ้านที่คลองชัย ช่วยแก ก็เห็นคนเพชรบุรีคนนี้คนเดียวหรอครับในตัวเมืองที่ ยังพูดถึงเรื่องของมิตรชัยบัญชาซึ่งเสียชีวิตไปถึงห้าสิบสี่ปีแล้วเนาะ แต่ก็ยังทำอยู่ ตามอัตภาพ บางคนมาที่นี่แล้วบอกว่าไม่เห็นมีอะไรเนี่ย คือถ้าเป็นนักสะสมจริงๆเขาจะเขาจะมีความสุขว่าน่าจะมีอะไรบ้าง แต่ถ้าเราได้คุยกับลุงเล็กเราจะรู้ว่า นี่คือสิ่งที่ แกแกเริ่มมันติดตัวแกมาตั้งแต่เด็กแล้วแกก็เอามา เอามาเผยแพร่ให้คนอื่นเห็นนะ เรียกว่ารักแล้วแสดงออก มันยังมีคนอีกเยอะนะครับที่รักมิตรชัยบัญชาแต่ว่าไม่แสดงออก สมัยก่อนผมฉายหนังกับคุณโตพัฒนิตที่ ศาลาเฉลิมกรุงนะ มันก็จะมีคนไปดูหนังที่โรงหนังอยู่ ประมาณไม่เกินพันคนนะถ้าเรานับ ไม่เกินพันคน ผมยังเคยเคยคุยกับคุณโตพัฒนิตว่า คนทั้งประเทศรักมิตรชัยบัญชาแค่พัน จริงๆมันไม่ใช่เขาไม่แสดง เราทำตัว เป็นทหารพวกคุณเป็นพวกพวกแนวหน้า ออกออกรบแนวหน้านะลุง
เป็นสมัยก่อนเรียก ผู้ว่าดารา
จริงๆจริงๆผม
เอ๊ะตามนู่นได้
จริง จริงๆผมไม่ผมไม่ผมไม่ถึงขั้นว่าผมเป็นพวกบ้าดารานะ
ไม่ผมผมพูดถึงสมัยก่อน
ใช่ใช่
เพราะว่าเราอะ ถ้าอะไรชอบแบบนี้ก็ บาด
ผมจะไม่เจอข้อครหาเรื่องบ้าดารา ผมจะเจอว่าไอ้นี่บ้าหนัง เพราะผมไม่เคยขอลายเซ็นดาราเลยนะ
ไปแล้ว
ไม่เคยขอ ไม่เคย
ไปแล้ว
ไม่เคย
ยกก่อน
ใช่ไม่เคยเอาภาพถ่ายดาราไปให้ดาราเซ็นเพราะผม
ทำเนี่ย
ชอบเขาที่อยู่ในจอหนัง
ในจอ
บางทีเรื่องส่วนตัวดารานี่ผมไม่ไม่ไปเจาะเลยนะ โอ้มีความรู้สึกว่าเราดูหนังเราเห็นเขาในจอหนังเราพึงพอใจในบทบาทที่เขาแสดง เรื่องส่วนตัวมันเป็นเป็นเรื่องของเขาแล้วถ้าเรารู้เรื่องส่วนตัวของดาราบางคนเยอะเกินไปมันจะทำให้เราไม่อยากดูหนัง ผมเคยคุยกับคนที่มาบอกว่าเกลียดพระเอกคนนี้เกลียดนางเอกคนนี้อะไรเงี้ย ผมก็สงสัย ว่ามีที่ไหนเกลียดได้จริงๆ พอเขารู้เรื่องส่วนตัวนะครับก็เลยไม่ดูหนังที่ดาราคนนี้แสดงผมก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบนั้นมันปิดกั้น
ใช่ ใช่
ใช่
คนสมัยก่อนคนสมัยก่อนแล้วคนอื่น
มีความรู้สึก
ใช่
ฟังนะคนสมัยก่อนคนอื่นเป็นนั่นเองที่เขาเรียนก่อน
ใช่ไง
แล้วถ้าเป็นญาติเนี่ยคุณโดนโดนไปลานโดนด่า
ก็
แล้วโน้ตเขาไม่ได้
ก็อย่างนี้ไงก็นางร้ายบางคนเดินตลาดแล้วถูกถูกประชาชนถูกแม่ค้าด่าไง
ถ้า ถ้า
นั่นเขาอิน เกินไปอินกับคนเกิน
ถ้า
อืมใช่
ถ้า
เออผมมีความรู้สึก
ถ้าดารา นั้น เขา คนที่คิด เรื่องผมแล้ว โอ้เราเราเนี่ยก็เล่น
เราเราเล่นดีจนคนเกลียดเราได้บอกอย่างนั้นนี่
โอ้ ใช่ไหม
ผมเจอนักพากย์หนัง อายุหกสิบกว่าแล้วแต่ว่า พอเด็กรุ่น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 หลังมาครับ ช่วยพากย์ให้ดูหน่อยที่เช่นนี้แล้วก็ถ่ายคลิปอ่ะไม่ได้ทำให้เลยผมจะบอกว่าพี่ แล้วพี่ต้องทำถึงขนาดนี้ เขาบอกทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยน เราคล้ายๆว่ากลายเป็นว่าดาราต้องพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ต้องแสดงได้ทุกโอกาสแม้ว่าโอกาสจะไม่อำนวยเพราะว่าเขาเข้ามาหาแล้วดารารุ่นใหญ่บางคนก็เลยปรับตัวที่จะให้มีความรู้สึกว่าพอมีคนมาทักมาทายแล้วเราต้องมีเวลาให้เขาไม่งั้นจะเสียแฟนเพลงเสียแฟนหนังไปเลย เป็นรุ่นเก่าจริงๆสมัยก่อนเขาจะรู้ คือคนคนคนสมัยก่อนก็ก็รู้กาลเทศะ เขากำลังกินข้าวอยู่แล้วจะไปขอถ่ายรูปไม่น่าเกลียดใช่ไหมเขาไปงานศพอยู่เราจะไปขอถ่ายรูปไอ้ยิ้มหน่อยมางานศพยิ้มได้ยังไงใช่ไหมเขาจะเขาจะรู้แต่ว่ารุ่นใหม่ไม่รู้ฉันมีเวลาแค่นี้ฉันอยากจะคุยก็ต้องมีเวลาให้ฉันพอไม่มีเวลาให้ก็ผ่านไปความ
ที่พูดถึงนักพากย์แวะเรื่องนักพากย์เลย
นักพากย์หนัง
ไม่ว่าจะเป็นทั่วไปแล้วก็ความเป็นท้องถิ่นและนักพากย์ที่ของจังหวัดเพชรบุรี นักพากย์นักพากย์ในท้องถิ่น
นักนักพากย์ที่มีชื่อเสียงของเพชรบุรี
ป้าของแต่ตอนนี้ เขาเลิกไปหมดแล้ว
เขาไม่
ฟังนะ
อืม
ถึงดีอ่ะ คนแรกนักฆ่าเจ้าผมแต่ว่าแม่ เลิกเลิกไปต่างกันแล้วไปดูน้องนั่นเนี่ย เขาลาเลยตา แล้วอีกคนนึงคือ
เป็นคนนี้เป็นแนวแบบแบบปากจัดๆหน่อยๆพูดตรง
ผู้ตรงเจ้า ก็ บุญ บุญรักชาติ ทุกตัวผมเรียก ว่า เรื่องที่จาก เรื่องไปไหน แล้วก็ คนลาย ทราบชื่อว่า เขาเขาจะ เดินว่ามวยไทยมาจาก ตลาดเนี่ย ไม่เป็น
ปากหวาน
เออ แล้ว ตอนแรกมาทางบ้านไปดู มาลงนะ ผมไปเลยที่นั่น ที่เราไปล่าต่างๆ ไปที่นั่นตรงนั้น
กลางแจ้งกลางแจ้งนี่คือภาค
เออมาลง แล้ว อยู่ที่นั่นเลย ว่าไปดู
ย้อนไปประมาณสี่สิบปี
โอ้ย
ก็คือ
มา
ห้าสิบ
วิ่งไม่ได้เขาต่อแล้ว
อ๋อ เชิญเพชร วันนี้เขาก็ไปภาคใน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 วง
แต่หน้าไปกันนะ
ว่าลุงเล็กอย่างนี้นักพากย์หนังโรงนี้เขาพากย์แปลกๆนะ
ได้
โอ้แถวอีสานผมไม่ได้
ได้
มีความมีความอะไรเชื่อ
ไม่ได้ มันมันก็แบ่งเกรดกันว่านักพากย์หนังกลางแปลง นี้ก็เกรดนี้หนังโรงก็อีกเกรดหนึ่งหนังภาพบันทึกเสียงในห้องพากย์ก็อีกเกรด คือเขาก็จะมีความรู้สึกว่า
ก็จะสลับ
มันหมุนหน่วย หน่วยวัดหน่วยเวทีใหญ่เวทีมันจะไต่ระดับไปแล้วสูงสุดก็คือได้ภาพบันทึกลงในฟิล์มคือสูงสุด แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือมันก็ต้องผ่านรูปมันขึ้นมาจากอันเล็กไงนักพากย์หนังกลางแปลงนักพากย์หนังขยานักพากย์ แต่มันจะไม่ได้เบรกแต่ว่าเขาไม่ได้เบรกไม่มีตำราแบ่งนะแต่ว่าความรู้สึกของนักพากย์ก็คือว่า เรายังเทียบชั้นกันไม่ได้ต้องไต่ระดับขึ้นไป
คุณอยู่คุณอยู่คุณอยู่ตรงไหน
ลงไม่ได้
ผมก็แปลกผมไปคุยกับคนแม่กลองก็ยังบอกว่านักพากย์หนังโรงแม่กลอง ก็เป็นนักแปลงนะผมคุณบ้านผมไม่มี ไม่มี มันจะเหมือนกับการที่ ลดระดับลงไป คือสมัยก่อนนักพากย์ก็คือเรียกศิลปิน จะไม่เปิดเผยตัวเองเหมือนอย่างที่ผมคุยกับ โซสันติมิตรแล้ว
นี่ครับ
สัมภาษณ์คุณชัยเจริญนะครับ
ไอ้พวกไป
นะ
เ
มันเป็นอย่างนี้จริงๆ
เมื่อกี้เมื่อกี้ใจก็พูด
เพราะว่า เพราะว่า ชัยเจริญน่ะนักพากย์ที่ดังของสายใต้
ใครใครพูด
มันมีมาเยอะ
ใช่
ชัยเจริญเป็นคนบอกว่า เวลาคนคนคน คนดูหนัง ฟังเสียง เสียงพากย์ที่เป็นพระเอกนางเอกใช่ ถ้าเขาเห็นตัวเราจริงเขาอาจจะไม่ดู เพราะว่าเขาขายเสียงเขาไม่เอาหน้าไปตัว ก็จะไปถามว่า แต่เจริญเวลานั้นก็เล่นกับคนดูลงมาไปตลาดอะไรเขายังไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขาตัวครับ พอเห็นหน้าแล้วบางทีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันหนังฝรั่งหนังจีนมันนะ เขาเลยบอกเขาต้องเป็นศิลปินในเมือง แต่จะสวนทางกับปัจจุบันที่นักพากย์ที่พากย์ตรง ในสื่อปัจจุบันนี้ ต้องโชว์หน้าตัวเองว่าวันนี้ คนนี้พากย์ตัวนี้คนนี้พากย์ตัวนี้คือโลกมันเปลี่ยนโลกมันเปลี่ยนเพราะว่าคนรับได้แล้ว
มัน
นักพากย์หนังมันไม่เกี่ยวกับเสียงหรอก ไม่เกี่ยวหรอก
อ่านหนังสือเก่ง
อ่า
อ่านหนังสือเนี่ย
ต้องไปเร็ว
เรา
วางสายตาให้เร็ว
ว่าจะ เราได้ไปแล้ว
แล้วบางทีคือเนี่ยไอ้เรื่องนักพากย์อ่ะมันเหมือนกับสมัยที่ผมอยู่
แล้วเราก็ตาใหม่
อยู่ที่สุรินทร์
เนี่ย
ความที่เราชอบดูหนังเราต้องการจะผูกพันกันหนัง
รอรอ
เราก็เลยไปฉายหนังเพื่อที่ให้เราดูหนังมากขึ้น พอฉายหนังเราก็อยากรู้ว่าไอ้นี่คืออะไรไอ้นี่คืออะไร ทำงานทำหน้าที่ยังไงเราก็ต้องฝึกทุกอย่างของการฉายหนัง พอฝึกทุกอย่างของการฉายหนัง สิ่งที่ใหญ่ที่สุดของการฉายหนังคือการได้เป็นนักพากย์ยอดนัก มันเหมือนเราไปเล่นดนตรีเราต้องต้องรู้ว่าเป็นนักร้องนำเมื่อไหร่ก็เราก็สูงสุด หนังกลางแปลงเหมือนกัน ทุกคนใฝ่ฝันที่จะเป็นสิ่งที่ใหญ่ที่สุดของหนังกลางแปลงก็คือเป็นนักพากย์หนัง
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่ามัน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 เป็นเรื่องใฝ่ฝันคืออย่างนี้คือคำว่าพากย์หนังดีของคนต่างจังหวัดในยุคที่ผมสัมผัสมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าพากย์หนังแล้วจะเป็นหนังหนังเหมือนที่ผู้สร้างผู้กำกับคิดขึ้นมานะ หนังดีพากย์หนังดีหลังคนชอบก็คือต้องมีการสอดแทรกอะไรที่ทำให้คนดูรู้สึกว่านักพากย์กับเขามันสัมพันธ์กัน เช่นอย่างที่เราเจอก็คืออย่างสมมติว่าเขาพากย์หนังจีนอย่างเงี้ย พอพระเอกหนังจีนถูกฟัน บาดเจ็บ นางเอกก็ไปซื้อยา หนังกลางแปลงฉายริมถนนอย่างเงี้ยแล้วมีห้างขายยาอยู่ตรงนี้ห้างขายยาชื่อห้างขายยาใต้อันตึงเนี่ย พระเอกก็จะสั่งนางเอกว่าช่วยไปซื้อยาที่ห้างขายยาแต้อันตึงที่หน่อยคนดูก็จะหาว่ามันมันอยู่ตรงบ้านเราอะแต่ว่าถูกกับบทไหมไม่ถูกแต่ว่ามันถูกใจคนดู
เขาเรียก
ดังนั้นนักพากย์ต้องทำให้ถูกใจคนดูอ่าลูกหยอดให้พอถูกใจคนดูเขาจะบอกว่านักพากย์คนนี้พากย์ดี
เขาเรียกลูกยอ
แต่ในทางกลับกันนะถ้าเจ้าของหนังจริงๆมาดูบอก เสียหนังเลยเว้ยอย่างนี้เขาจะบอกว่าเสียหนัง เสียหนังแต่ได้ได้แฟนหนังแล้วเวลามี
ใจใจเป็นเรื่องเยอะ
มีฉากฉายเรื่องอะไรจอไหนคนนี้ก็ตามผมเคยติดนักพากย์หนังอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ ท่านหนึ่งท่านชื่อลมโชย ลมโชยชื่อคนพากย์ พากย์หนังอยู่ที่ตอนที่ตะวันสุด หนังเรื่องเดียวกัน คนหนึ่งภาคผมเฉยๆแต่พอลงโดยภาคทำไมมันดีอ่ะเพราะหนึ่งบางทีน้ำเสียงสองลูกเล่นลูกหาเขาภาคคนเดียว ลูกเล่นลูกหาในการหยอดสูงหนังหนึ่งเรื่องที่เราดูบางทีเราพอเปลี่ยนนักพากย์เราก็ดูดี แต่ย้อนกลับมาในกรุงเทพเนี่ยมีหนังฉายที่ศาลาเฉลิมกรุง พร้อมกับศาลาเฉลิมบุรี นักพากย์คนละทีม แล้วก็ต้องไปวัดเดียวหนังเรื่องเดียวกันทำไมคนแห่ไปดูเฉลิมกรุงมากกว่าไปดูเฉลิมบุรีหรือว่าไปดูเฉลิมบุรีมากกว่าไปดูเฉลิมกรุงเพราะแฟนนักพากย์ที่เขาดูชื่อพากย์ว่า ใครพากย์เขาก็ไปตามนักพากย์ ผมอยู่ที่สุรินทร์นี่คือตอนนั้นลมโชยลมโชยดัง มารู้ทีหลังตอนไปสัมภาษณ์ลมโชยว่า ลมโชยนั้นพากย์เลียนเสียงนักพากย์อีสานซึ่งดังมากแต่เราไม่เคยมีโอกาสได้ดูง่ายๆเพราะหนังโรงต้องเสียสตังค์ ลมโชยพากย์เลียนเสียงโกญจนา ถ้าไปถามโกญจนาโกญจนาก็บอกโกญจนาพากย์เลียนเสียงใครไปอีก มันจะมาเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งหมดอย่างเหมือนอย่างผมสัมภาษณ์พี่พี่เล็กคุยกับพี่เล็กดอกคำใต้คุยกับพี่ดอกสร้อยคุยกับพี่ดอกรักที่แม่กลอง เขาจะบอกว่าเขาจำ พ่วงลีลาการพากย์มาจากอาจารย์สมพงษ์มนไทยอะไรเงี้ยทุกคนจะมีครูแต่บางทีเขาไม่ได้บอกคนดูไม่สนใจแต่รู้ว่าคนนี้ทำให้เขามีความสุข